บ้านเราก็จะมีกล้วยแขกใช่ไหมครับที่เวียดนามเขาก็จะมีกล้วยทอดเหมือนกันเป็นขนมสไตล์สตรีทฟู้ดนะครับกล้วยทอดญวนครับส่วนประกอบของแป้งนะครับแป้งข้าวเจ้าแป้งสาลีอเนกประสงค์แป้งเท้าเยม่อมแป้งข้าวโพดน้ำตาลทรายเกลือน้ำสะอาดส่วนประกอบของน้ำปูนใสสำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยเพราะว่าเป็นตัวที่ช่วยให้แป้งของเราเนี่ยครับกรอบและกรอบนานครับ เตรียมแป้งเสร็จแล้วเตรียมน้ำมันต่อครับเพราะว่าเราต้องวอร์มน้ำมันให้ได้ประมาณ160องศาเซลเซียสนะครับแล้วก็ไม่ต้องหลีกเลี่ยงการทานของทอดอีกต่อไปนะครับเพราะว่าการที่เราทอดอาหารทานเองที่บ้านเนี่ยทำให้เราสามารถเลือกน้ำมันที่ถูกที่ควรได้อย่างของพลเนี่ยครับขวดนี้เลยน้ำมันรำข้าวคิงนะครับเขามีจุดเกิดควันสูงจุดเกิดควันก็คืออุณหภูมิที่น้ำมันเริ่มเกิดควันนั่นเองนะครับการที่จุดเกิดควันสูงทำให้เราสามารถทอดอาหารได้อย่างสบายใจครับอย่างน้ำมันรำข้าวเนี่ยครับ230 องศาถึง240 องศาเซลเซียสทอดได้อย่างมั่นใจปลอดภัยแน่นอนครับและกล้วยทอดญวนของเรานะครับก็จะออกมากรอบอร่อยไม่อมน้ำมันแถมเรายังได้คุณค่าจากสารอาหารดีๆนะครับอย่างโอริซานอลเนี่ยเขาช่วยต้านอนุมูลอิสระและยังช่วยลดคอเลสเตอรอลในร่างกายเราด้วยครับสำหรับกล้วยทอดญวนนะครับเราจะทอดทั้งหมด2ครั้งกล้วยที่ใช้เป็นกล้วยน้ำว้านะครับเลือกที่สุกแบบห่ามๆยังไม่สุกมากนะครับเรียกว่ามีสีเขียวนิดๆนำไปห่อด้วยพลาสติกนะครับที่เป็น food grade แล้วเราก็ใช้ที่กดให้กล้วยมีลักษณะแบนแล้วก็ยืดตัวขึ้นครับหลังจากนั้นนะครับเรานำไปชุบแป้งรอบแรกก่อนครับฝานเม็ดข้าวโพดดิบนะครับแล้วก็โรยลงไปเล็กน้อยนำลงไปทอดครับ ทอดรอบแรกเสร็จแล้วนะครับเราจะนำไปชุบแป้งอีกครั้งหนึ่งโรยงานะครับแล้วก็นำลงทอดรอบที่2ความพิเศษเนี่ยครับจะเกิดขึ้นในการทอดรอบที่2ครับตัวแป้งเขาจะพองตัวขึ้นนะครับแล้วกล้วยทอดญวนของเราก็จะเริ่มมีลักษณะเป็นแท่งกลมครับพอสีสวยแล้วเราจะนำขึ้นมาพักพลจะตั้งตะแกรงนะครับให้เป็นลักษณะทะแยงนิดหนึ่งเพื่อให้น้ำมันเนี่ยเขาไหลลงด้านล่างนะครับเวลาที่เราไปที่เวียดนามนะครับกล้วยทอดญวนเนี่ยเขาเป็นสตรีทฟู้ดนะครับบางเจ้าก็จะใส่เมล็ดข้าวโพดบางเจ้าก็ไม่มีนะครับเราสามารถปรับสูตรได้ตามใจชอบพักให้เย็นลงนะครับก็ยังกรอบเพราะว่าเราทอดค่อนข้างนานซึ่งน้ำมันรำข้าวคิงเป็นตัวเลือกที่ถูกต้องเลยครับเพราะเราสามารถทอดได้ยาวแบบต่อเนื่องนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูเนื้อสัมผัสด้านในกันครับเวลาที่เราหักออกมานะครับด้านในจะมีลักษณะที่เป็นโพรงแบบนี้นะครับตัวกล้วยนะครับจะนุ่มสุกแล้วก็ดันตัวออกติดรอบๆตัวแป้งทอดของเราครับเป็นความอร่อยของกล้วยทอดอีกรูปแบบหนึ่งลองทำกันดูนะครับกล้วยทอดญวนครับ